นวันนี้เราจะมาสอนเซฟเสื้อผ้าและสร้างเสื้อผ้า อ่ะ กดนี่นะ กด Roblox กด Roblox เสร็จ รอ ชึบ ชึบ นี่คือเพื่อนที่ปัญญาอ่อนที่สุดในโลกเลย ได้อยู่หน้าแค่นี้มันก็จะแบบเลิกเป็นเพื่อนกันแล้ว เนี่ย อีเพื่อนคนเนี้ย เนี่ย แล้วคนเราวงกลมให้เนี่ย เนี่ย อีคนเนี้ย มันโคตรตอแหลเลยทุกคน แบบไม่อยู่แค่หน้าแค่เนี้ยก็ทำเป็นเลิกเป็นเพื่อนกันละอ่ะ กดตรงนี้เลยนะ กดตรงนี้ กดตรงนี้นะทุกคน นี่กดตรงนี้ พอกดไปเสร็จ <coughs> กดสอเสือรอเรือไม้โทสระอางองูสร้างสอเสือรอเรือรอเรือคอควายการัน สร้างสรรค์ นี่ตอนเป็นลี่กันแล้วก็พอนี่กดสร้างสรรค์ สร้างสรรค์ กดสร้างสรรค์แล้ว ใช่ไหมอ่ะ กดคำกดตรงนี้กดที่ Avatar Editor กดตรงนี้ กดตรงนี้เลย โอเค ว่าตาเฉยทำไมวะ พอกดไป อันนี้ใส่ รูป อันนี้ใส่ชื่อ นี่ใส่ชื่อ ใส่รูป ใส่ชื่อ บ๊ายบาย